สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกัญญาลักษณ์ ทศธรรม นักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรี รับบทเป็นพิธีกรวันนี้ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ คือมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ ประดิษฐกรรมสู่นวัตกรรม โดยมุ่งเน้นพัฒนาคน พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปีพุทธศักราช 2538 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ได้ขยายเขตการศึกษาไปที่จังหวัดปราจีนบุรี ในนามของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือปราจีนบุรี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2558 มหาวิทยาลัยได้จัดตั้งคณะพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม และคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ
คณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการ เปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2559 เป็นแขนงวิชาการธุรกิจในภาควิชาการจัดการอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีและการจัดการอุตสาหกรรม เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต 2 สาขา ได้แก่ 1. สาขาการจัดการท่องเที่ยวและการโรงแรม 2. สาขาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและการค้า
ครับสำหรับภาควิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมและการค้าหรือ IBT มุ่งเน้นให้บัณฑิตมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรม ภาคการพาณิชย์ที่สนับสนุนโดยภาคอุตสาหกรรม เช่น นักบริหารด้านการตลาด การจัดการด้านการผลิต การจัดการด้านทรัพยากรมนุษย์ การจัดการด้านการเงินและการบัญชี
สำหรับสาขา IBT ของเรานะครับ เน้นการสอนให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบันของตลาดทางด้านธุรกิจอุตสาหกรรมการบริการ เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทักษะความชำนาญในวิชาชีพ เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอุตสาหกรรม โดยมีการฝึกประสบการณ์ภาคสนาม 2 แผนการเรียน ดังนี้ 1. การฝึกงานภาคฤดูร้อน 2. สหกิจศึกษา 1 ภาคเรียน
ครับ หลังจากจบจากสาขานี้สามารถไปประกอบอาชีพได้หลากหลาย อาทิ นักธุรกิจ นักการธนาคาร ผู้จัดการทั่วไป พนักงานฝ่ายบุคคล งานด้านการควบคุมอุตสาหกรรม นักวางแผนและพัฒนาธุรกิจและอุตสาหกรรม เป็นต้น
ค่ะสำหรับภาควิชาการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า TH เราจะมุ่งพัฒนาให้บัณฑิตสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ประกอบอาชีพในภาคการบริการด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
สาขา TH นะคะ เราจะเน้นที่การเรียนการสอนแบบบูรณาการที่ให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยจะมีรูปแบบการเรียนการสอนและอุปกรณ์การสอนภาคปฏิบัติที่ครบวงจรนะคะ อาทิเช่น อาคารปฏิบัติการท่องเที่ยวและโรงแรม หรืออาคารวิลล่าวิชาลัยนะคะ 2. ห้องปฏิบัติการต่างๆ อาทิเช่น ห้องอาหารและเครื่องดื่ม 3. การศึกษาดูงานนอกสถานที่จากสถาบันโรงแรมและท่องเที่ยวชื่อดังทั่วประเทศค่ะ
เมื่อจบการศึกษาจากสาขานี้นะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์ล่ามแปลภาษา เชฟ ผู้จัดการโรงแรม นักพัฒนาการท่องเที่ยว และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอคณะบริหารธุรกิจและอุตสาหกรรมบริการแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ